เมาเมาเธอนั้นเป็นหมอยาในย่านโคมแดง ในวันปกติของเธอ เธอก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับการทดลองใช้พิษกับร่างกายตัวเอง จนร่างกายเธอสามารถต้านทานพิษได้ มีอยู่วันหนึ่งเธอได้ไปส่งยาเหมือนทุกวันแล้วได้ไปเก็บสมุนไพร แต่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธอดันไปเจอกับพวกลักพาตัว และเธอก็ได้ถูกจับตัวไปเพื่อไปเป็นสาวใช้ในวังหลังของพระราชวัง หลังจากที่เธอเป็นสาวใช้ได้ 3 เดือนแล้ว เธอก็คิดกับตัวเองว่า ต่อไปนี้เราจะทำตัวไม่โดดเด่น อีกเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น เราจะได้เป็นอิสระแล้ว ณ ช่วงเวลานั้นก็ได้มีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับลูกๆของจักรพรรดิว่าพวกเขาเกิดมาแค่แป๊บเดียวก็เสียชีวิตไปทีละคน และในตอนนี้ลูกๆของจักรพรรดิก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว นั่นก็คือองค์ชายรัชทายาทของพระสนมหลีฮวา กับองค์หญิงรัชทายาทของพระสนมเกียคุโย ในเวลาต่อมาองค์ชายรัชทายาทของพระสนมหลีฮวา ก็ได้เสียชีวิตลง เมื่อเมาเมาได้รับรู้เรื่องนี้เธอเลยรู้สึกมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล และเธอก็รู้ทันทีว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร สาเหตุมันเกิดจากการสูดดมแป้งฝุ่นทาหน้า ซึ่งมันมีพิษอยู่ข้างใน เธอเลยพยายามบอกใบ้และให้การช่วยเหลือพระสนมแบบลับๆ แต่ผู้ควบคุมดูแลวังหลังก็ได้รับรู้เข้าว่าเธอนั้นสามารถอ่านออกเขียนได้ และแอบช่วยเหลือมาตลอด นางเลยถูกเรียกให้ไปหาพระสนมเกียคุโย และเมาเมาก็ได้ถูกเลื่อนขั้นกลายเป็นนางกำนัลของพระสนมเกียคุโย อีกทั้งเป็นผู้ตรวจสอบพิษตั้งแต่นั้นมา แต่ตอนนางแต่งหน้านี่คือน่ารักมาก จนดูเหมือนว่าจะตกใครสักคนหนึ่งไปด้วยนะ Anime เรื่องนี้มีชื่อว่าสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง เรื่องนี้ซีซั่น2เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย